แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ คลิปนี้อัปเดตนะคะ ตารางโอนเงินอุดหนุนเด็ก สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกร้อย บาทต่อเดือนนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก สิบแปด พี ดอท คอม นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตและเป็นกำลังใจให้กันทุกวันนะคะ สรุปตารางโอนเงินอุดหนุนเด็กประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ รับต่อเนื่องสำหรับผู้ที่มีบุตรอายุ ศูนย์ถึงหก ปี เมื่อท่านลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดจากรัฐบาล ที่อบต.เขต เทศบาลทั่วประเทศนะคะ รายละ หกร้อย บาทต่อเดือน มาดูตารางกันนะคะ ตารางโอนเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่ง เดือนมกราคมนะคะ ออกวันที่ แปด มกราคม กุมภาพันธ์ออกวันที่ สิบ นะคะ มีนาคมออกวันที่ สิบ เมษายนออกวันที่ เก้า พฤษภาคมออกวันที่ สิบ มิถุนายนออกวันที่ สิบ กรกฎาคมออกวันที่ เก้า สิงหาคมออกวันที่ สิบ กันยายนออกวันที่ สิบ นะคะ ตุลาคมออกวันที่ แปด พฤศจิกายนออกวันที่ สิบ และธันวาคมออกวันที่ สิบ หมายเหตุนะคะ เดือนตุลาคมถึงธันวาคม ต้องรอกรมบัญชีกลางประกาศ เพราะถือว่าเป็นปีงบประมาณของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ และสามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ที่แอดแปะไว้ใต้คลิปนะคะ สามารถตรวจสอบสิทธิสถานะได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาดูกันว่าแต่ละเดือนนั้นมีผู้รับสิทธิ์ไปกี่รายนะคะ ธันวาคม หกสาม นะคะ รับสิทธิ์ หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบ ราย พฤศจิกายน หกสาม นะคะ รับสิทธิ์ หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบห้า ราย ตุลาคม หกสาม นะคะ รับสิทธิ์ หนึ่งล้านแปดแสนสองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย กับอีก สาม ราย กันยายนรับสิทธิ์ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย สิงหาคม หกสาม นะคะ รับสิทธิ์ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบ ราย กรกฎาคม หกสาม รับสิทธิ์ หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบสี่ ราย มิถุนายน หกสาม รับสิทธิ์ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ราย พฤษภาคมรับสิทธิ์นะคะ หนึ่งล้านสี่แสนสองพันแปดร้อย กับอีก สี่ ราย เมษายน หกสาม นะคะ รับสิทธิ์ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย กับอีก ห้า ราย มีนาคม หกสาม นะคะ รับสิทธิ์ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นหนึ่งพัน กับอีก หกสิบแปด ราย กุมภาพันธ์ หกสาม นะคะ รับสิทธิ์ หนึ่งล้านสองแสนแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ราย มาอัปเดตตารางเวลาเงินเข้าโดยประมาณกันนะคะ เวลา หนึ่งนาฬิกาสิบสามนาทีเป็นธกสนะคะ หนึ่งนาฬิกาสิบเก้านาทีกสิกรไทย สองนาฬิกาสิบนาทีเป็นไทยพาณิชย์ สองนาฬิกาห้าสิบนาทีเป็นกรุงไทย สามนาฬิกาเป็นกรุงเทพ สามนาฬิกาเป็นออมสิน สี่นาฬิกาสามสิบสี่นาทีเป็นธนชาติทหารไทย และไม่เกิน สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นธนาคารอื่นๆ นี่คือตารางเวลาเงินเข้าโดยประมาณนะคะ อาจจะมีการคลาดเคลื่อนกันก็ได้นะจ๊ะ และนี่ก็คือการอัปเดตล่าสุดตารางโอนเงินอุดหนุนเด็ก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกร้อย บาทต่อเดือน อัปเดตวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ